เฮ้ย บ่ เอามาเด้อ ใครกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ
เปิดไฟเนาะ
อันนี้อ่อมเขียด อ่อมเขียด
ไปกิน
อ่อมเขียดอีโม่เนาะ อ่อมเขียดอีโม่ใส่ผักขม อุ้ย สุดยอดแซ่บพี่น้อง
เขียดอีแอ เขียดจะหน้า
เขียดอีแอ
เขียดรวม
เขียดรวม เขียดอีแอ เขียดอีแอ เขียดอีโม่ เขียดจะหน้า มาจากสารคาม เขาเจ้ามาขายมื้อเช้า เอาคุย
เขาเจ้ามาแลกข้าว
เขามาแลกข้าว บ้านเฮายังมีแลกอยู่เด้เนาะ อันนี้หยังนี่
ไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้ากำพร้ามีอยู่หนึ่งลูก <laughs> ใครจะเป็นคนกิน <laughs> มีผักสดก็คือบักเขือกับชะอม
อธิบายคำว่าแลกข้าวนะ
แลกข้าวบ่
บ่แม่นว่าเพิ่นมา บ่ว่าเพิ่นอดอยากเด้
เพิ่นบ่ได้อดอยาก แต่ว่าเพิ่นมีสินค้ายังเป็นแบบประเพณีเก่าๆของคนอีสานอยู่เนาะ เพิ่นเอาเขียดจะหน้า เขียดอีโม่มาใส่เป็นถุงมา เพิ่นก็มาแลกข้าวแทนการซื้อขาย
แทนการซื้อ
แทนการซื้อขาย เอามาแลกกัน เขาเอาเขียดมาให้เรา แล้วก็เราเอากับข้าวให้เขาไป
เพิ่นบ่มีข้าวกิน
เพิ่นบ่มีข้าวกิน เฮาบ่มีเขียดกินก็เลยมาแลกกัน ยังได้อยู่ แถวบ้านเฮาก็ยังมีอยู่
พริกเกลือ เกลือปลาแดกบ้าน
พริกเกลือ เกลือปลาร้า แลกกันยังได้
พริกบ้านเหนือ อันว่าเกลือบ้านใต้ของใครนะ
ไผแล้วเหรอ
น้ำมนต์แคนแก่นคูนร้องไง
อ๋อ <laughs> เออ
พริกบ้านเหนือ เกลือบ้านใต้เอามาแลกกัน
พริกบ้านเหนือ เกลือบ้านใต้แลก แลกก็ได้ ขายก็ได้ ซื้อก็ขาย แลกก็ได้
มันเฮ็ดในเชิงพาณิชย์แล้ว
แต่ว่านี่
แลกเอาข้าว แลกเอาข้าวฟรีๆ
อาจจะไปขาย อาจจะแลกข้าวไปขายก็เป็นได้
ก็ได้
ก็แล้วแต่เพิ่น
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 คือเฮาบ่อยากกินเขียด
คือเฮาก็อยากกินเขียดเพิ่น
เป็นจั่งใด
เพิ่นอยากได้ข้าวเฮา เพิ่นสิเอาไปขายไปกินก็แล้วแต่เพิ่น
จริงๆแล้วมันตามของไทย ตามตะกี้มันนั่นแหละไปกินเนาะ เพราะเขาบ่มี เขาบ่ว่ากินนะ ลูกหลาน
บ่มีกิน บัดนี้ก็มีหยังนี่ เอาเรื่องแรกแล้วเนาะ อันนี้กุ้งนี่ซื้อเอาดอกนี่บ่ได้
เปิดไฟหม่องใดวะ
แลกคือกันแต่เขาไปเอาเงินไปแลก
นั่นๆๆ อยู่ตู้เย็นนะ หม่องเปิดไฟ
ตู้เย็น ก้อยกุ้ง ก้อย
อันนี้ก้อยกุ้งค่ะเนี่ย เอาคุย เอา
บ่อย่านะ
อย่านะ อย่านะ อามเนี่ย <laughs> เออ นั่นแหละ นั่นแหละ อันนี้ก้อยกุ้งค่ะ อันนี้ก็อ่อมเขียดเหมือนกัน นี่คุณยายกำลังจะกินอ่อมเขียดนะคะ แค่นี้เราก็แล้วได้มื้อนึงแล้วเนาะ
อาหารว่าง
แซ่บ อันนี้คืออาหารว่างค่ะ ถ้วยน้ำพริกน้ำปลา
ถ้วยว่าง
ถ้วยว่าง อันนี้ก้อยกุ้งค่ะเนี่ย คุยก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งใส่บักกอก ยังกินกันอยู่เด้อค่ะเด้อ ก้อยกุ้ง อันนี้หยังนี่ ดำๆ นี่ อันนี้ผัดกะเพรา <laughs> คั่วผัด ผัดเครื่องในไก่เลยดำปิ๊ดปี๋ ใส่กับมะเขือดำไปใหญ่ อันนั้นไข่ดาวกระจายนะคะ อาหารเช้าเราแค่นี้ก็พอแล้วนะ
นะ ผักชีหอม
จานเล็กๆ มา
เอาก็ยังคุยคือเก่าล่ะครับ บ่ได้หยังมากมายเนาะ กินบ้านๆ เฮาเนาะ คุยคือเก่า มีแต่คนในครอบครัวเด้อค่ะ บ่ต้องย้านเรื่องโควิด
หยังก่อ คันสิเอาอ่อมจ้ำ อย่าสิใส่น้ำหลาย
เออ
คันสิเอาอ่อมจ้ำอย่าสิใส่น้ำหลาย
เรียบเรียงโดยอาจารย์
มันสิเป็นจงเจงเล้ง คันใส่ คันว่าไดก็
โอ้ย จักเหล บ่เคยได้ยิน <laughs> คือครูภาษาไทยเด้
ผญาเด้ ผญาเด้
อันนี้แม่ค้าเด้ค่ะ บ่แม่นครูภาษาไทย
คันสิเอาอ่อมจ้ำอย่าสิใส่น้ำหลายเด้อคำเด้อ เพิ่นว่า
บัดมาวนไปลอยมา บัดสิบ่มีเกียร์จ้ำ <laughs> ไปตัวเด้อ อ้ายยัง อ้ายนี่เปรียบ
มึงเด้อ มันต้องเอาเหตุและผลแน่ใช่กัน คำว่าผญานี่ คันสิเอาอ่อมจ้ำ
อ๋อ อ๋อ
คันสิเอาอ่อมจ้ำคือสิ อ่อมนี่ อ่อมเขียด
อ๋อหรืออูนี่ ในน้ำน้อยๆ
เออ นี่ คันสิเอาอ่อมจ้ำอย่าใส่น้ำหลายเด้อ คำเด้อ
นี่เป็น อันนี้เป็นแกงแลงเด้นี่
อันนี้มันน้ำหลายเติบเด้
น้ำหลายเลยเป็นแกงมันเถาะ เลยบ่แม่นอูอ่อมจ้ำเด้นี่
อ่อม อ่อม
อูหรืออ่อมนี่
เออ อ่อม
แกงอ่อม แกงอ่อมเนาะ
เพราะว่าน้ำมันมาอยู่ใกล้กัน น้ำมันมาอยู่
อ่อมกับแกงต่างกันหม่องไหนบัดนี้
อ่อมนี่
คันสิเอาอ่อมจ้ำอย่าสิใส่น้ำหลาย
อ่อมกับแกงมันต่างกันหม่องไหน
แกงใส่น้ำหลายยังว่า
บัดนี้คันสิว่าต่อไป คันสิเอาอ่อมจ้ำอย่าสิใส่น้ำหลาย
มันสิเป็นเจงเล้ง
เออ มันสิเป็นเจงเละ เออ คันเอาใหม่ หัดดิ คันสิเอาอ่อมจ้ำอย่าใส่น้ำหลาย
คิดเอาเองบ่
คันว่าเป็นเจงเล้ง เขาสิเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่า คันเจงเล้งน้ำ เขาสิเอิ้นว่าแกง เออ นั่นได้แล้ว
เอาใหม่ดูบัดนี้
คันสิเอาอ่อมจ้ำอย่าสิใส่น้ำหลายเด้อคำเด้อ มันเจงเล้งน้ำ เขาสิเอิ้นว่าแกง
สอนลูกมันเถอะ
เออ
ได้ยินมาให้เจ้าของสิคิดเอา
เจ้าของแต่งเองนะ
คำโบราณ
เออ
แต่งเอง มันเอาไอ้เหตุกับผลตัว แต่งผญาแต่งไปแล้ว
หมายถึงเนาะ บัดนี้ความหมายเนาะ
ความหมายเขาสอนหลานคือการ
ความหมายคือการสอนลูกสอนหลาน สอนกุลสตรีทำอาหาร
อาหาร
หมายถึงว่า
แกงใส่น้ำหลาย
ถ้าจะแกงอ่ะ ใส่น้ำเยอะกว่า
เจงเล้งนี่แปลว่าน้ำหลาย
เจงเล้งแปลว่าน้ำหลาย น้ำหลายบ่แซ่บ น้ำหลายโพด บ่แซ่บ หลายหลายก็บ่แซ่บ คันอ่อมนี่ใส่น้ำหน่อยๆ เอาเจาะ ใส่น้ำน้อยคืออ่อม คือแกงคืออู เอาแกงใส่น้ำหลายกว่าอ่อม
อะไรวะ
แกงใส่น้ำหลายกว่าอ่อม บ่ใส่ง่ายเนาะ บาดนี้ อ้ายนี่เปรียบดังควายบักเล่เฒ่า หากย่างบ่ถึงดิน บัดสิไหลวนไปวนมา บัดบ่มีเกียร์จ้ำ <laughs> อันนี้ผญา ผญาทั่วทีป <laughs> ผญาตลก
ผญาตลกยังบ่ลำ
อันนี้เปรียบดังควายบักเล่เฒ่า หากย่างบ่ถึงดิน <laughs> บัดไหลวนไปวนมา บัดบ่มีเกียร์จ้ำ
ผญาสีน้ำเด้อ อันท่อนแรกเขาผญาสีน้ำ คันสิเอาอ่อมจ้ำอย่าสิใส่น้ำหลาย
แซ่บบ่แม่
มันสิ
แซ่บบ่
คันว่าเจงเล้งน้ำ เขาสิเอิ้นว่าแกง อันท่อนนี่ต่อย มาที่นี่ นี่เนาะ
มะเขือ ไข่เยี่ยวม้ายังไม่มีใครเจาะนะคะ ปอยกุ้งก็ยังเหมือนเดิม มีคนเจาะแล้ว
เพราะว่าไม่ได้กินมานานแล้วนะ อ่อมเขียดใส่ผักขม
โอ้ย เป็น 10 ปีมานี่ซาดแล้วเด้อ นี่บ่ได้กิน 10 ปีแล้ว 20 ปีแล้ว
ลองกินผัก
10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำ จังมีกวางมายามมั่ง
โอ้ ประเพณีอยู่ในของพญาศรีน้ำเด้อ
ดั้งเดิม
ศรีน้ำจันทร์เพ็ญ มูลผญาดั้งเดิมแหม
ว่าสิขอเบิ่งอยู่
อันนั้นเด็กของอันอีแม่ก็ยังเฮ็ดเหรอ
ฟังดีๆ เด้ มีอยู่เด้ เปิดช่องยูทูบได้เบ็ด
มี
ฟังแล้วประจำ
จังหวัด
อัน
หนังสือหยังก็คือแม่เฮ้อ
มาสิเปิด
ดั้งเดิม
คันว่าหยังก็แล้วว่า
หนังสือหยังแม่ พญาศรีน้ำทั้งเฮียนแม่
คันว่าผัก เห็นว่าผักหอมเหี่ยนกลางทางอย่าสิเว้าเหยียบย่ำ
อ๋อ เออ
บัดมันถอดยอดขาว บัดมันทายอดด้วน
มันสิได้
ยังสิได้อ่อมหอยแล้วว่า แสดงว่า แสดงว่าเขาเจ้าใส่อ่อมหอยเด้ ผักขม
ก็ใส่แล้วเนาะ
เนาะ เฮาบ่เคยใส่เด้ บัดอยู่ในผญานี่แปลว่าฮู้
ก็คือเจ้าผู้หยังก่อ
หาลังหาในหมอลำบัดสิว่า
นางสีวันเวิร์นไหม ต้นบางต้นมันสิสมต่างกันไหม
ในหมอลำว่า คันว่าผักหอมเหี่ยนกลางทางอย่าสิเว้าเหยียบย่ำ อ้ายเอ้ย เห็นบ่ บัดมันถอดยอดขาว บัดมันทายอดด้วน ยังสิได้กายเกินแม่นบ่ แปลว่าอย่าสิดูถูก อย่าฟ้าวดูถูก อาจจะมีความดีอยู่ข้างหลังก็ได้ ไปภาคหน้า พญาศรีน้ำว่า คือมันชอบที่แข้งแหละ
ที่แข้งแต่งไปตามกาลเวลา
ฟังดีๆ ตัว ฟังปัญญาดอก คนเฒ่าแล้วซุมื้อนี้
มาเรียนขายอยู่แล้วนี่ นี่แหละ
มาเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ มากินข้าวกับอ่อมแขได้กลายเป็นสอนผญา ผญา ผญาแปลว่าคำหยัง คำสอน คำเปรียบเทียบโบราณเนาะ พังเพยเนาะ มันเป็นคำพังเพย คำเปรียบเทียบ คำสอน คำพังเพย
มันเป็นหมวด หมวดอาหาร
หมวดอาหาร หมวด
หมวดจีบ
มารยาทหมวดเกี้ยวสาว
เกี้ยวสาว
หมวดมารยาท หมวดการเรือน หมวดหลายหมวดต่างๆ นานา
แล้วมันใหญ่อยู่
ลองเข้าไปศึกษาดูนะคะ น่าจะมีนะ ใน Google น่าจะมีทุกอย่าง
ฟังไปฟังมาแต่งผญาเป็นเลย โอ้ ฮู้จักวิธีการแต่งผญาเนี่ย
เก้าโค้ง 10 โค้ง โง่มากคือใส่จอ เรื่องเพิ่นเอิ้น
ตอนนี้เนาะ
บ่าว
คุณยายก็
ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวมีโอกาสวันหน้าจะให้อาจารย์สอน อาจารย์สอนผญาเนาะ
น้าแก้วเป็นครูหยัง
น้าแก้วเป็นครู
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
น้าแก้ววิทยาศาสตร์
น้าเปียง
เปียงภาษาไทย
เจ๊เต้าก็เป็นครูวิทยาศาสตร์
นาเบศครูดนตรี นี่บูครูหยัง ครูเสริมสวย อ้าว น้องแดงครูหยัง
ครูสวย
ครูตัว
แดงครูอาหาร ครูวิชาชีพ
โอเค ครูเลดนี่ครูหยัง ครูประถม ครู
ครูเนอร์เซอรี่
ครูประถมเนาะ เขาเรียกเนาะ ปฐมวัย
ไม่ใช่ เออ ปฐมวัย
ปฐมวัย ปฐมวัย มีแต่ครู ครูศาสตร์ ครูหยัง ภาษาอังกฤษเนาะ
ครูศาสตร์แล้ว
สังคม ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์
ศาสนา
บ่แม่น ประวัติศาสตร์ ครูสังคมหั่นล่ะ
เนี่ย เอา
เท่านี้เด้อ พี่น้องเด้อ
นี่ไง
จ้ะ